บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี เปิดเบิ่งเห็ดเผาะฝ้ายนี่ที่เบิ่งสูตรโจโก้นะครับนี่ เอฟ ซี เออ สูตรโจโก้นั่นเนี่ยดู เออ โอ้ แม่นบ่นี่มันคือกล่องชมพูอยู่แต่ เอฟ ซี นะเบิ่ง เออ โอ้ เช็คมันแก่ยังไม่แก่โอ้ยังยังขาวๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะ ว้าตัว โอ้เละหมดแล้ว อืมจะได้ของอยู่เลย แม่นมัดคำนี้ เปิดสูโจโก้นะครับนี่ <laughs> เห็ดเผาะสูโจโก้ โอ้ โอ้ อ่าเนี่ยเบิ้งบ่าวจะเอาให้ดูนะ เอฟ ซี นะ อ่าจะสู้ให้ดู ว้าตัว สัวโจโก้สัวโจโก้โอ้โห ยังอ่อนนะอ่อนนะอ่อนอยู่เลยนะผม เอฟ ซี นะดู อ่อนอยู่เลยนะผมเดี๋ยวอ่อนอยู่เลยนี่ดู อ่าอ่อนอยู่เลยอ่อนอ่อนชัวร์แบบนี้อ่อนชัวร์นะครับผม ส่วนโจโก้ เอฟ ซี นะ ดูนะ ว่าตัว นี่คือว่าส่วนโจโก้นี่ เออ ดูนะครับผมเพาะฝ้ายนะเพาะฝ้ายนะผมไม่ใช่เพาะหนัง เออดูนะ ป้าจริงๆคือคือกล่อง โอ้ย นิ้วสั่นโอ้ยนิ้วสั่นเงี้ยเข้าไป นิ้วสั่นเงี้ยเข้าไปนะครับผม เอฟ ซี นะเอ้ย นี่ เดี๋ยว ดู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  เกินไปนี่ โอ้ยนี่เละแล้วเละไม่เอา โอ้ยเนี่ยผม เอฟ ซี เห็ดเผาะฝ้ายหมดเลยนะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับผม เอ้ย เอ้ย ว้าโถ แม่นบ่นี่ มา เอ้ย โอ้ยเละโอ้ย โอ้ยปล่อยแม่เอ้ยปุ้ยซ้ำเลย โอ้ยตัวนี้ปุ้ยเว้ยเอาไว้เอาใจไว้ เผาะฝ้ายละ เผาะฝ้ายเต็มเลยนี่ เอาบ่เอาบ่เผาะฝ้ายกินบ่ บ่กินต้องเอา ข่อยมักข่อยเจ้ามักบ่ต้องเอาเจ้า ข่อยมาเนาะ อุสัดอุสัดอุสัดอืมอืม อุสัดอุสัดอุสัดอืม นี่คือเปาะไฟนะเปาะไฟโอ้ยนี่เละหมดเลยครับผม หาบิบเลนครับผมอีกทีนะ นี่มาดูกันไอ้ที่โซโจโก้นะครับในเมืองนี่ โอ้ อีพ่อไอ้แม่เอ้ยคือลายที่เราเลยเนาะ อีพ่อไอ้แม่ โซโจโก้ เก็บไว้ เจ๊โอ้ยเน่าเน่าแล้ว เน่าเบาเอาเอาเตะตัวแข็ง ปอโต นี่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  เดี๋ยวมาทางนี้นี่เอาไป โอ้ย ฮู้ นี่แม่นมันโอ้ ป้าดถึงคุณหลายทีนี่ มันหลายอะไรเนี่ยแต่ละ นี่บบบเกตโอ้ปืน ป้าตัวนิ้วเนาะ นี่ก็แม่นนี่นะ เฮ้ย นิ้วสั่นแย่เข้าไป แย่เข้าไป แย่เข้าไปโอ้ย อืม โอ้ยปืนมันเลย อือหือ อืมเนาะ อืมนี่ ได้ชัวร์ อืมมาไม่ได้ไม่เป็นไร ดูสิดูนะครับผมโซจูโก้นี่ โซจูโก้ เฮ้ย ไม่มัดที่บนนี่เราใช้หมดเลยนี่ โอ้ย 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 ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน สวดโจโก้เลยนะสวดโจโก้นะครับผม สวดโจโก้เลย นี่เราใช้หมดเลยนี่ นี่ นี่ครับใช้หมดเลยครับนี่เอฟซีนะ นี่ มา เจอพี่บ่าวนะจ๊ะ นี่ขาวๆเลยนะผมขาวเลย นี่ครับผม เต็มยะ ยะสิน เต็มยะสิน ยะสินพี่น้อง คนมักก็มักคนบ่มักก็บ่มักนะครับผมเพาะฝ้ายนะไอ้ที่นะ พูดนะพูดนะพูดนะ พูดนะอุ้ย นี่สวย สวยจ้า โอ้โหแล้วแล้ว อุ้ย สดจุโก้จ้า ยังไม่แก่เลยจ้า ตูดไหนก็เน่าไม่เอาไปไม่เอา ได้อยู่ มาไปล้างที่บ้านนะเอฟนะ ดูนี่ โอ้ยเนื้อ ขาวชมพูน อ่า อ่ะเละก็ไม่เอาเป็นเชื้อปีหน้าต่อไป อันนี้ เออ มือนี่ น้อง ป้องปลาย ป้องปลาย น้ำป้องปลายสุภูสุคน นี่เต็มมะยะเลยนะเต็มเต็มมะยะแล้ว ยังยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดจ้า ปืด ปืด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  ปืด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 เออโอ้มีตึกไฟ นิ้วสั่นเนี่ยเข้าไป โอ้โห โอ้ยมักยิกเหลี่ยมเหลี่ยมเว้ย ใช่อย่างนี้ใช่เท่า ใช่หมดเลยเนี่ย อ่ะโทษ จากอะไรนี่นะครับ เอฟ ซี นะ ไป เต็มไปไหม โอ้ย อันนี้เอ้ยอย่าทิ้งสิจ๊ะโอ้โหแม่มีดที่คอยกินเลือดออกแล้ว ปาโท ถือคอยคือเข่าลึกแต่ละมีดคมเจ้ อยู่ไกลหัวใจอยู่ โอเคทีนะ นี่นะผมเอาจุดเดียวเอากลับแทบไว้นะผม เอฟ ซี โอเคครับรอครับผมขอบคุณการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ